สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะ มาชวนเพื่อนๆถักเสื้อตัวใหม่กันนะคะ หลังจากที่เราก็ ห่างหายกันไปบ้างนะคะ มีเวลาก็จะแวะมาทำคลิปให้ เป็นบางครั้งบางคราวนะคะ <laughs> เหมือนอย่างในคลิปนี้นะ ก็วันนี้จะ เป็นเสื้อนะคะ ก็จะถักแค่เสื้อนะ ก็เขาบอกว่าน่าจะเป็นชื่อลายใบบุญนะ ก็มารอดูนะ มาถักตามด้วยกันก็แล้วกันว่า จะมีบุญได้ถักกันไหม <laughs> วันนี้จะใช้สีส้มนะ สีส้มอันนี้ได้มาจากอิตาลีนะ ไปซื้อมาตั้งนาน แล้วก็เคยถักเสื้อสีส้มลายดอกไม้ ตัวล่าสุดไปนะ ก็ทีนี้ได้มันยังเหลืออยู่นะ ก็เลยเอามาถักต่อนะคะ มันจะเส้นประมาณเส้น20ค่ะนะ เป็นคอตตอน <coughs> อันนี้ของก้อยมันเหลืออยู่ ประมาณ500กรัมนะ ถึงเปล่าน่าจะใช้เข็มเบอร์นี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราก็ ใช้เข็มตามที่เราถนัดได้นะ ไม่ได้บังคับกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็คืออุปกรณ์ก็คือมีด้ายเข็มนะ เท่านั้นเอง ตัวมาร์กก็ไม่มีก็ใช้เศษด้าย มัดเอาได้นะคะ วันนี้เรา ก็จะขึ้นงานแบบเป็นโซ่นะ หนึ่งขึ้นเป็นโซ่ยาวๆค่ะ อันนี้เราจะถักแบบ 3D นะคะ ใครที่เคยถักลายใบไม้ ลายนี้ก็น่าจะ ง่ายนะคะ เวลาขึ้นโซ่ไม่ต้องขึ้นแน่นนะ คือไม่ต้องถักแน่นค่ะ ถักหลวมๆ เนี่ยค่ะ ถักขึ้นไปยาวๆประมาณว่า สวมหัวเราได้นะคะ เพื่อนๆที่ก้อยคุยอยู่นะเขาบอกว่าเป็นลายใบบุญได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาใบบุญก็แล้วกันนะ เพราะว่า คือคุยกันมานานมากแล้วก็ว่า จะพาถักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> แล้วก็ให้เขาตั้งชื่อให้อ้าวใบบุญใบบุญนะวันนี้คุยกันอีกรอบเราก็เลยบอกว่าไม่รู้เขาจะมีบุญ ให้ได้ทำคลิปพาถักไหมนะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน ถ้าคลิปนี้ได้ออกไปก็หมายความว่าเพื่อนๆได้ถักตามนะ ก็แสดงว่าเขามีบุญ <laughs> เพื่อนๆที่คุยกันอยู่เขาก็จะเข้ามาดูเขาก็จะรู้เองนะว่าเอ๊ะครูก้อยเอ่ยถึงใครนะคะ มาเดี๋ยวขึ้นโซ่ไปยาวๆก่อนนะ ใครที่เคยถักลายใบไม้นะก้อยบอกเลยว่า มันจะง่ายมากเลยสำหรับ ใครที่เคยถักนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก้อยขอขึ้นโซ่ไปยาวๆเอาประมาณว่า สวม หัวเราได้นะคะ ถ้าใครชอบแบบตัวใหญ่ใส่ สบายตัวหน่อยก็อาจจะ ตัวใหญ่นิดนึงก็ได้นะคะแล้วแต่ มานี้ ไปเดี๋ยวเราขึ้นโซ่กันไปยาวๆก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาได้ขึ้นต้นลายค่ะถักขึ้นโซ่ไปนะ นะคะหลังจากที่ ถักขึ้นโซ่ยาวๆแล้วนะคะ ต่อไปในแถวแรกของเรานะก็จะ ขึ้นลายนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะพันหัวเข็มเนาะ แล้วก็มาลงในโซ่ที่4ด้านล่างนะคะ ให้เพื่อนมาลงในโซ่ที่4ด้านล่างนี้นะคะ นี่ โซ่ที่4นะคะแล้วจากนั้นก็ ลงไปอีก2โซ่ถัดไปนะคะ แบบนี้ ก็แบบนี้เท่ากับว่าตรงนี้เราจะขึ้น ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นแล้วก็เป็นโซ่2ค่ะ แล้วคุณก็เว้น2โซ่ด้านล่างเหมือนกันเว้น2โซ่ด้านล่างนะแล้วก็ลง2หลัก ถัดไปตรงนี้ อย่างนี้นะคะ 2F อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่ต่อไปลง2หลักนะคะ โซ่ต่อไป อย่างนี้ ครับ เนี่ยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ให้คุณโซ่3โซ่3แล้วก็เว้น3โซ่ด้านล่าง1 1 2 3นะแล้วก็ลงในโซ่ที่4นี้ ลงไปโซ่ที่4เนี่ยก็ลง 2F ด้วยกันนะคะ แล้วก็ลงไปอีก2หลัก 2F ถัดไปนะคะ เหมือนที่เราถักเมื่อตะกี้นั่นแหละ ขึ้นใบเลยนะอันนี้ใบแรก นี่จะเป็นใบที่2แล้วก็โซ่2ค่ะ โซ่2แล้วคุณก็เว้น2โซ่ด้านล่าง1 2ก็ ลงใน โซ่ที่3ถัดไป นี่นะ แล้วก็ในโซ่ต่อไปนี้เราลง2หลักด้วยกันค่ะ ลงในโซ่เดียวกันนะคะ อันนี้เราได้มา2ลายแล้วนะคะ2ลายแล้วก็เว้นด้วยโซ่3แล้วก็เว้นข้างล่างก็เว้น3โซ่เหมือนกัน1 2 3แล้วก็ลงในโซ่ที่4นะคะ ลงแบบนี้ แล้วก็ลงซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ลงอีก2หลักถัดไป นี่ โอเค แล้วก็โซ่2อันนี้เราจะขึ้นลายที่3แล้วนะคะ เว้น2โซ่ด้านล่างแล้วก็ลงตรงนี้1ค่ะ แล้วก็2ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะคะโซ่ที่3นั้นลง2หลักนะคะ แบบนี้ อันนี้ได้มา3แล้วนะคะ3ลายแล้วนะ ต่อเลยเนาะ <coughs> โซ่3ค่ะ โซ่3แล้วก็1 2นะคะ3ลง2หลักตรงนี้2หลักในโซ่เดียวกันค่ะแล้วก็ลงอีก2หลักใน2โซ่ถัดไปค่ะ แบบนี้ นะ แล้วก็โซ่2เว้น2ด้านล่างนะคะเว้น2โซ่นะ1 2เนี่ยแล้วก็ลงในโซ่ที่3ถัดไป1หลัก แล้วก็ลงอีก1หลักถัดไปค่ะ แล้วก็ต่อด้วย อีก2หลัก ในโซ่เดียวกัน แบบนี้ อันนี้ได้มากี่ลายละ1 2 3 4ได้มา4แล้วนะคะ ต่อด้วยโซ่3โซ่3นะคะก็1 2 3เว้นไป3โซ่นะคะแล้วก็ ลงนี่2หลักนะ แล้วก็ลงตรงนี้2เนี่ยค่ะแล้วก็เว้น โซ่2โซ่2แล้วก็ข้างล่างก็ โซ่2เหมือนกัน1ค่ะ2เนาะ แล้วตรงนี้คุณก็ ลง2หลักในโซ่เดียวกันค่ะ ครับ อย่างนี้นะตอนนี้เราได้มา1 2 3 4 5นะคะ5ลายแล้ว จากนั้นนะ ตรงนี้นะก็จะ1 2 3นะคะ อันนี้ให้เว้น1 2 3ตรงนี้นะคะ ถักมุมนะ คะถักมุม1 2นะคะ แล้วก็1 2โซ่2แล้วก็ นี่ ครับ อันนี้จะเป็นมุมแรกของเรานะคะ ทีแรกว่าจะไม่ถักแบบมีมุมนะแต่ว่า มันก็ดี นะสำหรับการถักมุมนะ ลงมาร์กไว้เลยนะคะ จริงๆแล้วเราจะ มา แล้วเราก็ตรงนี้ให้เป็นด้านหน้าแต่จริงๆแล้วเราจะเป็น4ลาย5ลาย หรือ6ลายก็ได้นะคะ แต่ก็ว่า5ลายก็กำลังดีนะ มาต่อไปเราจะมา อันนี้จะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้แล้วตรงนี้จะเป็น1 2 3นะคะตรงนี้เราจะถักแขนกันนะแขนนี่เราถักสัก2ลายก็ได้นะคะ1 2 3นะคะ เว้น3โซ่ด้านล่างแล้วก็อันนี้ก็ลงไป2หลัก แล้วก็1ค่ะ แล้วก็2นะคะ แล้วก็ โซ่2เว้น2โซ่ด้านล่างนะคะ1ค่ะ2แล้วก็ ลงอีก2หลักในโซ่เดียวกันนี่ โอเคแล้วก็1 2 3อันนี้ก็น่าจะถักสัก2ลายนะ มา2หลักในโซ่เดียวกันค่ะแล้วก็ตามด้วย อีก2หลักใน2โซ่ถัดไป อัพ โซ่2ค่ะ เว้น2นะคะลง1 2นะคะแล้วก็ลงตรงนี้1 2ได้มุมมาแล้วมุมสัก3ก็ได้ค่ะ3ลายก็ได้1 2 3นะคะ1 2 3เว้น3ก็3โซ่นะในโซ่ที่4ก็ลงไป2หลัก แล้วตรงนี้ก็1ค่ะ2ค่ะ ตามด้วยโซ่2อันนี้เว้น2โซ่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ขึ้นใบอีกด้านหนึ่ง เนี่ยค่ะวนไป โอเค อันนี้จะเป็นฝั่งแขนเนาะก้อยก็จะถักมุม1 2 3ก้อยถัก3ลายนะ1 2 3นะคะ แล้วก็ มุมค่ะ1 2 3นะคะลงในโซ่ที่4ถักมุมเลยมุมที่2นะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนก็ถักวนอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็คือเป็นอันนี้ไง อะไรนะ เป็นด้านอีกด้านหลังของเราแล้วก็แขนอีกข้างหนึ่ง โซ่3อันนี้มุมที่2ของก้อยนะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถัก ให้ได้ เท่ากัน ทั้ง4ด้านนะคะ อันนี้ไปถักวนต่อเลยนะคะ ต่อกันนะคะทุกคน <coughs> ก็ขึ้นลายได้แล้วนะคะ ก็ขึ้นที่ ช่วงตัวด้านหน้าด้านหลังอย่างละ5ลายนะคะ5ลายก็คือ 1 2 3 4 5นะคะแขนก็ข้างละนะ1 2 3 3ลายตรงนี้ก็1 2 3 4 5แล้วก็มุมนะคะ แบบนี้นะ หน้า3หน้า5หลัง5แขนข้างละ3ลายจะมากกว่านั้นก็ได้ก็ดูนะอย่าให้มันกว้างไปเดี๋ยวอุ้ยทำไม ช่วงคอมันกว้างจังเลยนะเอาพอดีพอดีนะเพราะว่าเราถักแบบมีมุมนะ ก็